ด่วน เด้งผู้การนครปฐมผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมเซ่นคดียิง สารวัตรแบงค์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 สั่งย้ายผู้การนครปฐมผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมเซ่นคดียิง สารวัตรแบงค์เสียชีวิตในงานเลี้ยงบ้านกำนันนก ความคืบหน้ากรณีเมื่อคืนวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาเกิดเหตุนายธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องท่าผาใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือสารวัตรแบงค์เสียชีวิตและพันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้รับบาดเจ็บขณะร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ในบ้านพักของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกกำนันตำบลตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้สอบสวนตำรวจ 21 นายที่อยู่ในเหตุการณ์รวมทั้งตำรวจภูธรภาค 7 มีคำสั่งที่ 615 2566 ลงวันที่ 8 กันยายน 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงประกอบกับตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมมีหนังสือด่วนที่สุดที่ 0022 นท411 6899 ลงวันที่ 8 กันยายน 2566 รายงานข้าราชการตำรวจอยู่ในเหตุการณ์กรณีดังกล่าวเพื่อให้การบริหารราชการของตำรวจภูธรภาค 7 เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดความเหมาะสมและมิให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ ล่าสุดพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการชผ.7 ออกคำสั่งย้าย 1. พลตำรวจตรีจักริดเครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม 2. พันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค 7 โดยขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเดิม เปิดประวัติผู้กำกับเบิ้มก่อนทำอัตวินิบาตกรรมตัวเองคาบ้านพักวันนี้ ย้อนอ่านผู้กำกับเบิ้มเปิดใจเล่าประวัติส่วนตัวคู่เสียงหัวเราะมีความมุมานะในชีวิตทำงานมาหลายรูปแบบจนได้ทำงานร่วมกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จนทำให้ชีวิตเปลี่ยนกระทั่งมาจบชีวิตตัวเองวันนี้เพื่อรับผิดชอบกรณีพาสารวัตรแบงค์ไปเสียชีวิตที่บ้านกำนันนก สืบเนื่องจากเหตุการณ์วันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมานายธนัญชัยหมั่นมากหรือหน่องท่าผาใช้อาวุธปืนยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวสารวัตรกองกำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือสารวัตรแบงค์เสียชีวิตและพันตำรวจโทวสินพันปีรองผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้รับบาดเจ็บขณะร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ในบ้านพักของนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกกำนันตำบลตาก้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีรายงานว่าพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงหรือผู้กำกับเบิ้มเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานและเป็นคนพาสารวัตรแบงค์ไปงานเลี้ยงกำนันนกจนถูกหน่องท่าผายิงและเป็นคนพาสารวัตรแบงค์ไปส่งโรงพยาบาลจากนั้นได้ตัดสินใจยิงตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพักปทุมธานีวันนี้ 11 กันยายน 66 โดยญาติได้เร่งนำร่างผู้กำกับเบิ้มส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตระหว่างทาง อย่างไรก็ตามก่อนเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าวันนี้พันตำรวจเอกวชิราผู้กำกับเบิ้มได้พิมพ์ข้อความไปในแชทกลุ่มไลน์ของเพื่อนนรต.รุ่น 55 ช่วงเช้าบอกว่าจะฆ่าตัวตายซึ่งเพื่อนในแชทต่างก็ให้กำลังใจและไม่มีใครคาดคิดว่าผู้กำกับวชิราจะจบชีวิตแบบนี้ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันพระราชทานเพลิงศพสารวัตรแบงค์ สำหรับพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงผู้กำกับเบิ้มอดีตเป็นผู้กำกับต่อต้านการก่อการร้ายกองกำกับการต่อต้านการก่อการร้ายกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกปปลาพพานบชกนามเรียกขานสยบหนึ่งสยบย่อมาจากสยบริปูสถานเกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2522 อายุ 44 ปี เส้นทางชีวิตของพันตำรวจเอกวชิราจากลูกชายคนโตของอดีตนายทหารม้าม1,007ค่ายพระยาพิชัยดาบักจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ไปพบรักกับครูสาวที่จังหวัดน่านโตมากับครอบครัวทหารความฝันวัยเด็กอยากสวมเครื่องแบบตามพ่อมุมานะสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 39 นักเรียนนายร้อยตำรวจนรต.รุ่น 55 บรรจุครั้งแรกไปลงที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อปี 2545 ลงที่กิ่งอำเภอศรีรัตนะเป็นนรต.ชุดแรกของโรงพักมีเพื่อนไปด้วย3คนแรกตอนนี้คนหนึ่งเป็นผู้กำกับอยู่ที่กำแพงเพชรอีกคนเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่ศรีสะเกษที่ไปลงศรีสะเกษเพราะสอบได้ที่ดีสอบได้เลขตัวเดียวทั้งรุ่นมี300กว่าคนผมสอบได้เลขตัวเดียวคือลำดับ222ผู้กำกับเบิ้มย้อนความหลังพร้อมเสียงหัวเราะ มีช่วงหนึ่งได้ไปอยู่กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสมัยที่ท่านดำรงยศพันตำรวจโทเป็นรองผู้กำกับรักษาราชการแทนผู้กำกับเบิ้มเปิดเผยว่าตอนนั้นก็ไม่รู้เลยว่าพี่ต่อเป็นใครทำงานด้วยกันไป1 ปีพอพี่ต่อขึ้นเป็นผู้กำกับผมก็เป็นรองผู้กำกับกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษเลย ผู้กำกับเบิ้มเปิดใจว่า ตั้งแต่เรียนจบมาผมอยู่ในวงการสืบสวนมาโดยตลอดและไม่เกี่ยวกับการใช้กำลังหรืออาวุธเลยจนพี่ต่อให้ผมไปประชุมแทนที่ศูนย์ต่อต้านก่อการร้ายสากลไปในนามหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลังจากนั้นผมยังขอเรียน 261 ค่ายนเรศเป็นหลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายที่ค่ายนเรศ 261 ที่ผมรู้ว่าหนักแต่ก็คิดว่าจะทำได้ถึงแม้ว่าตอนนั้นจะอายุเยอะที่สุดในรุ่นคือ 39 ปีก็ตามในการเรียน 261 ที่ค่ายนเรศนั้นผู้กำกับเบิ้มได้เป็นหัวหน้าทีมที่เรียกว่า 01 นเรศวรรุ่น 15 เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมากเพราะเป็นหลักสูตรที่สูงที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำแหน่งสุดท้ายของผู้กำกับเบิ้มคือผู้กำกับการ2กองบังคับการตำรวจทางหลวงผู้กำกับ2บกทละ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Police News Varieties